ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไบรท์เคลื่อนไหว ยังตกใจ ไบรท์ พิชญทัฬห์ เคลื่อนไหวแล้ว หลังน้องดอม เสียชีวิตประเทศอังกฤษ ต้องบอกว่าล่าสุดไบรท์ พิชญทัฬห์ หรือผู้ประกาศข่าวดัง นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังน้องดอมเสียชีวิตประเทศอังกฤษ เรียกได้ว่าทำช็อกกันทั้งประเทศ เมื่อได้รับรายงานว่าน้องดอม 13 หมูป่า เสียชีวิต หลังจากที่ทางด้านน้องดอมได้รับทุนมูลนิธิซิโก้ไปเรียนฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ เมื่อช่วงกลางปี 2565 ที่ผ่านมา ภายหลังได้รับแจ้งสาเหตุการเสียชีวิตของน้องดอม ว่าครูพบหมดสติในห้องอยู่ในห้องพักคนเดียว จากนั้นได้ทำการส่งโรงพยาบาล และพบว่าเสียชีวิตในที่สุด ในเวลาต่อมาทางด้านโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว แสดงความอาลัยน้องดอม เอาไว้ว่า Rest in Peace ดอม เป็นลูกศิษย์ครูที่น่ารัก สุภาพ เป็นสุภาพบุรุษ มีน้ำใจ มีความฝันที่อยากเป็นนักบอลอาชีพ อยากติดทีมชาติ มีเทคนิคที่ดี พร้อมเรียนรู้ เป็นกองหน้าที่เร็ว ครูก็อยากเห็นอนาคตที่ดอมได้วาดฝันไว้นะ แต่หลับให้สบายนะดอม อีกทั้งงานนี้ไบรท์ พิชญทัฬห์ หรือผู้ประกาศข่าวดัง นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังน้องดอมเสียชีวิตประเทศอังกฤษ โดยเธอนั้นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกลางไอจีซิโก้ว่า ตกใจกับข่าวนี้มากๆค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับโค้ชซิโก้ และครอบครัวของน้องด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ